สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตุ๋ยจะพาเพื่อนๆมาเก็บผักจิงจูฉ่ายนะคะ พอดีว่า ฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วเขาก็แตกใบแบบ ใบอ่อนๆออกมาเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆก็เลยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บ ตุ๋ยจะเอาไปทำแกงจืดกับใส่ในไข่เจียวนะคะเพื่อนๆ หรือว่าเอาไปผัดก็ได้นะคะ อร่อย เขาบอกว่าผักจิงจูฉ่ายนะคะ เป็นผักที่ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ต้านมะเร็งนะคะ <laughs> ตุ๋ยก็ไม่รู้หรอกค่ะ เขาบอกว่าลดความดันได้ด้วยอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ พอดีว่าตอนที่กลับเมืองไทยนะคะ ตุ๋ยก็ เอาของที่บ้านมานะคะ เป็น หัวเล็กๆ หัวเดียวเองนะคะ แล้วตุ๋ยก็มาปลูกเผอิญว่าเขา โชคดีขยายพันธุ์แบบ ออกเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยตอนที่ย้ายบ้านมาจาก บ้านเก่านะคะ ตุ๋ยก็ขุดมาหมดเลยนะคะ ขุดเอามาหมดเลย เอามาปลูกที่บ้านคุณปู่นะคะ พอดีว่า ปลูกตรงบ้านที่ ข้างหลังบ้านตุ๋ยนะคะ พอดีว่า รื้อบ้านจะสร้างบ้านใหม่ก็เลยขุดจากตรงนู้นมาอีกนะคะ มาปลูกตรงนี้เลยนะคะ ขอคุณปู่ว่าขอปลูกไว้ก่อนนะ คุณปู่ขยายพันธุ์ไว้ก่อนเดี๋ยว บ้านข้างหลังเสร็จจะ เอาไปปลูกข้างหลัง แต่ข้างหลังก็มีนะคะ ข้างหลังตุ๋ยก็ ที่ดินตรงไหนยังว่างตุ๋ยก็เอาไปปลูกนะคะ ตอนนี้กำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆ ดูแมลงกินไปบ้างนะคะ ใบกำลังอ่อนก้านกำลังอ่อนเลยนะคะเพื่อนๆ ตุ๋ยว่าเอาไปใส่แกงจืดน่าจะอร่อย อันนี้ก็มีอีกนิดนึงนะคะ ที่ตุ๋ยเอามาปลูกไว้อยู่บ้านข้างหลังบ้านที่กำลังจะสร้างอะนะคะ เห็นเส้นสีขาวๆข้างหลังตุ๋ยไหมคะ ตรงนั้นแหละค่ะเป็นเส้นที่บริษัทเขามาตีเส้นไว้สำหรับสร้างบ้านนะคะ ก็เลยนี่แหละค่ะเพื่อนๆทั้งกุหลาบทั้งผักก็เอามารวมกองกันไว้อยู่ตรงมุม บ้านนะคะ พูดว่าอะไรดี คือเอามาเรียงกันไว้ตรงกำแพงบ้านนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เวลาสร้างบ้านเขาก็จะทำนั่งร้านด้วยนะคะ ก็ต้องใช้พื้นที่ ข้างหลังตุ๋ยเนี่ยก็จะกุ้มใจเหมือนกันว่า พนักงานบริษัท ที่จะสร้างบ้านเขาบอกว่าเขาต้องทำนั่งร้าน อาจจะมีการต้องยกหินต้องย้ายกระถางไปอีกมุมนึงนะคะ ตุ๋ยก็นี่ละค่ะ เพื่อนๆสวยไหมคะ เอามาขยายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จแล้วค่อยหาที่ปลูกเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ตอนนี้ก็ที่ดินตรงไหนว่างก็เอาไป ฝังดินไว้ก่อนนะคะ <laughs> พอฝนตกเขาก็ขึ้นมาเองนะคะ เพื่อนๆสวยมาก ตุ๋ยไม่ได้ใช้ ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใช้อะไรเลยปลูกธรรมชาติมากเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆสวนตรงที่ บ้านคุณปู่นะคะ สวยที่สุดก็สาระแหน่นี่แหละค่ะสาระแหน่กับผักไผ่แล้วก็ ผักจิงจูฉ่ายนี่แหละค่ะ เพื่อนๆดู ฟักทองตุ๋ยจะรอดไหมคะเนี่ยไอ้ที่น่าจะไม่รอดแน่ๆเลยก็นี่เลยค่ะถั่วฝักยาว ต้นไม่โตขึ้นเลยนะคะแล้วใบเหลืองด้วยตุ๋ยไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะคะ ก็ รดน้ำแล้วก็พรวนดิน ก็ยังเหลืองอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ก็ต้นมะเขือเทศคุณปู่ปลูกนะคะ ที่เห็นขาวๆตรงพื้นเนี่ยนี่แหละค่ะเพื่อนๆดอกส้มค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ส้มกำลังออกดอกนะคะต้นนี้ปีที่แล้วไม่มีลูกสักลูกเลยนะคะ พอมาปีนี้นะคะออกดอกเยอะมาก นี่แหละค่ะเพื่อนๆถามมาว่าทำไมอยู่ในสวนที่บ้าน อยู่ในบ้านทำไมต้องใส่แมส สาเหตุก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆให้ดูเลยนี่ ดอกส้มค่ะเพื่อนๆ เขามีกลิ่นหอมมากทั้งหอมแล้วก็มีเกสรด้วย แล้วคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะพอได้กลิ่น หอมๆของดอกไม้เนี่ยก็จะแพ้ทันทีเลยนะคะปวดหัวนะคะเพื่อนๆปวดท้ายทอยแล้วก็ปวดหัว ก็เลยต้องใส่แมสตลอดอยู่ที่บ้านนะคะอันนี้ก็เป็นกุหลาบหลังบ้าน นะคะ ที่เอามาจากบ้านเก่านะคะเพื่อนๆเขาก็ อุตส่าห์ออกดอกให้นะคะ <laughs> นี่แหละค่ะสาเหตุที่ทำให้ตุ๋ยต้องใส่แมสอยู่ในบ้านตลอดเลยเพราะนี่แหละค่ะ ต้นส้มในคลิปเก่าที่ตุ๋ยพาเก็บส้มต้นนี้นะคะเพิ่งเก็บส้มไปไม่นานนะคะเพื่อนๆนี่ออกดอกอีกแล้วปีนี้ก็น่าจะดกมากเลยนะคะ ดูดอกเขานะคะแล้ว ต้นเขานะคะอยู่ฝั่งห้องนอนชั้น2ของตุ๋ยพอดีเลยนะคะ แล้วถ้าเปิดหน้าต่างนี่แบบกลิ่นเข้ามานี่แบบโอ้โหปวดหัวมากค่ะเพื่อนๆ ถามว่าดอกส้มหอมไหมหอมหอมมากค่ะแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย จะทำให้ปวดหัวนะคะเพื่อนๆก็เลยนี่แหละค่ะ สาเหตุที่ต้องใส่แมสอยู่ในบ้านนะคะ มันไม่ใช่แค่ดอกส้มอย่างเดียวนะคะตอนนี้ที่บ้านคุณปู่เนี่ยแบบ ดอกไม้นานาชนิดกำลังแบบแข่งกันบานเลยนะคะ บานเยอะจนไม่รู้ว่าเกสรดอกอะไรเป็นดอกอะไรเนี่ยแบบ ปลิวว่อนเลยนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่ตุ๋ยเก็บผักแล้วนะคะ แล้วก็ ตุ๋ยก็ไปทำสวน หลังบ้านที่บ้านที่จะสร้างนะคะ พอดีไปย้ายต้นไม้ แล้วเจอเกสรของดอก โบตันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตุ๋ยจะให้ดู ท้ายคลิปนะคะ โอ้โห แบบแพ้หนักมาก หน้าเนี่ยแดงไปหมดเลยขนาดใส่แมสนะคะ คือย้ายต้นไม้เสร็จแล้วต้องรีบมาอาบน้ำเลยนะคะ แบบโอ้โห ทั้งคัน ทั้งแบบแดงไปหมดเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นส้มถ่ายจากห้องนอนตุ๋ยนะคะ ถ่ายจากห้องนอนชั้น2 ก็จะนี่แหละค่ะ แบบโอ้โห อยู่ติดกันแค่ไม่ถึงวาเลยนะคะเพื่อนๆ นี่คือจากหน้าต่างนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ นี่ กุหลาบก็มีเกสรด้วยนะ อันนี้ก็แพ้เหมือนกันนะ แต่ก็ชอบ คนชอบอะเนาะ มันก็ ช่วยไม่ได้อะ ชอบดอกไม้ก็ต้องทน ใส่แมสเอานะคะ กุหลาบที่บ้านก็นี่ของคุณปู่นะคะ ก็กำลังบานเลยสีแบบสวยเชียว สวยงามเลย สวยจริงๆ สีแบบหวานแหววเลย ขนาดแกไม่ค่อยใส่ใจเลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่ค่อยดูแลอะไรมากมายเลย แต่เขาก็ยังสวย ยังออกดอกให้แบบสวยงามมาก ไอ้ที่ตุ๋ยเอามาจากบ้านเก่าใส่กระถางไว้มุมบ้านนู้นนะดูแลประคบประหงมอย่างดีก็ยังไม่ค่อยจะออกดอกเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูหลังบ้านนะคะ นี่ ตรงมุมนี้นะคะ ตุ๋ยกำลัง จะไปย้ายต้นไม้นะคะ เพราะว่า ช่างจะต้อง ตั้งนั่งร้านนะคะ เห็นเส้นขาวๆตรงนี้ไหมคะ นั่นแหละค่ะคือขอบบ้านเลยนะคะ ที่เขาจะสร้างบ้านนะคะ ตรงหินที่ตุ๋ยไปจับตรงนี้ตรงต้นไม้เนี่ย เขาจะทำนั่งร้านนะคะ ตุ๋ยก็เลยต้องย้ายต้นไม้ตะกี้ค่ะที่มองเห็นเล็กๆเนี่ย ต้องย้ายไปไว้ติดกำแพงเลยนะคะ แล้วก็มีหินแบบโอ้โหยกไม่ไหวนะคะ พนักงานเขาก็บอกว่าหินก็จะต้องย้าย เขาถามว่าจะให้ย้ายไป ไว้ที่ไหน ตุ๋ยก็เลยบอกนู่นน่ะกำแพงบ้านที่ว่างๆตรงนั้นน่ะเอาไปเรียงไว้เลยริมมุมนู้นเลย <laughs> พอสร้างบ้านเสร็จแล้วตุ๋ยก็คง เอาหินตั้งไว้ฝั่งนู้นนะคะ เพื่อนๆ วันหยุดก็ไม่มีอะไรกับเพื่อนๆ วนเวียนอยู่ในสวนในบ้านนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เห็นหรือยัง ดอกโบตันกำลังบานสวยเลย นี่แหละตัวที่ทำให้ตุ๋ยแบบแพ้หนักเลยนะคะเนี่ย แบบไม่เคยชนะเขาเลย แพ้ตลอดนะคะ คือนี่แหละค่ะ เห็นแบบเหลืองๆแบบนี้นะคะแบบจามไม่หยุดเลยแหละ ขนาดกินยาแล้วนะคะ เพื่อนๆกินยาแล้วก็ใส่แมสแล้วด้วย เจอเกสรเขานี่แบบยอมเลยนะคะ ยอมจริงๆแบบโอ้โห แต่ก็ชอบนะ ดอกไม้เนี่ยชอบ <laughs> แพ้ก็สู้ตายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาติดตามก็ตุ๋ยขอบคุณมากๆนะคะ นี่แหละค่ะดอกโบตันกำลังร่วงพอดีเลยมีหลายอย่างให้ดูนะคะ ทั้งกำลังบานกำลังร่วงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ